ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีท่านนักลงทุนนักวิเคราะห์ทุกท่าน ผมกวีวัฒน์ ศิริวงศ์มงคล ประธานเจ้าหน้าที่สายงานบัญชีและการเงิน ในนามของบริษัทฟังก์ชั่นอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด มหาชน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน FTI Oppday เพื่อจะนำเสนอข้อมูลภาพรวมการดำเนินงานที่ผ่านมา และเป้าหมายกลยุทธ์ที่จะดำเนินการในปีนี้ โดยวันนี้ได้รับเกียรติจากดร.วิกร ภูวพัฒน์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และคุณปิยพงศ์สุวรรณรัตน์ ประธานเจ้าหน้าที่สายงานปฏิบัติการ ที่จะนำเสนอข้อมูลและตอบข้อซักถาม ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณปิยพงศ์นำเสนอข้อมูลครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนักลงทุนนะครับและผู้ที่สนใจ ในหุ้นของ FTI ทุกท่านนะครับ ผมขอเริ่มด้วยการเกริ่น เรื่องของประวัติของบริษัทคร่าวๆนะครับบริษัท Function International จำกัดมหาชนนะครับ All Solution of Water ทุกครั้งที่คิดถึงเรื่องน้ำคิดถึง Function นะครับบริษัทเราเนี่ย เปิดดำเนินธุรกิจมาตั้งแต่ปี 2540 นะครับโดยดร.วิกร ภูพัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและ Founder นะครับเริ่มต้นตั้งแต่ มีทุนจดทะเบียนประมาณ1ล้านบาทนะครับโดย ดำเนินธุรกิจมาแล้ว 26 ปี ในปีที่ผ่านมาในปีที่แล้วนะครับปี 2565 เนี่ย ได้จดทะเบียน ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับแล้วเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท ฟังก์ชัน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัดมหาชนโดยมีทุนจดทะเบียนเนี่ย450 ล้านบาทนะครับแล้วก็มี First Day Trade ไปเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมปีที่แล้วที่ผ่านมานะครับ ในส่วนของ FTI Business เนี่ยเรา มีธุรกิจคือเราทำเรื่องธุรกิจเรื่องของเครื่องกรองน้ำครบวงจรนะครับนำเข้าแล้วก็ขายส่ง เรื่องเครื่องกรองน้ำ ภายใต้แบรนด์ของเราเอง 23 แบรนด์นะครับที่เป็นที่รู้จักในตลาดเครื่องกรองน้ำนะครับ สินค้าเนี่ยเรามีประกอบด้วยสินค้าก็คือเครื่องกรองน้ำและอุปกรณ์เครื่องกรองน้ำในกลุ่มของ Household ในกลุ่มของ Commercial แล้วก็กลุ่มของ Industrial Household ก็เป็นพวกเครื่องกรองน้ำครัวเรือนทั่วๆไปนะครับ5ขั้นตอน6ขั้นตอนเครื่องกรองน้ำน้ำร้อนน้ำเย็น Commercial เรื่องของตู้น้ำเรื่องตู้กดน้ำแล้วก็ในส่วนของ Industrial เนี่ยเราทำในส่วนของเครื่องน้ำที่เป็นขนาดใหญ่ในอุตสาหกรรมนะครับนอกเหนือจากนี้เรามีในส่วนของสารกรองแล้วก็ เคมีที่ใช้ในการบำบัดน้ำนะครับแล้วก็ในส่วนสุดท้ายก็คือที่เรา ทำธุรกิจเรื่องของปั๊มและวาล์วเพิ่มขึ้นมาในช่วง 4-5 ปีหลังที่กำลังเติบโตได้ดีนะครับ ในส่วนของ Sales Channel หรือช่องทางในการจัดจำหน่าย เรามี Main Distributor อยู่ 21 Water Store เรียกว่า Water Store นะครับเป็น Main Distributor แล้วก็อีก 5 Aquatech Shop ทั่วประเทศแล้วก็ในส่วนของ AEC ด้วยนะครับพม่าที่ลาวแล้วก็ที่กัมพูชานะครับ ส่วนของ Dealer เรามี 600 กว่า Dealer ก็คือเป็นร้านค้าที่ยังซื้อขายตรงอยู่กับบริษัทณปัจจุบันนะครับก็ในส่วนของ Dealer เนี่ยเราก็จะ ให้ทาง Dealer เนี่ยไปพยายามผลักดันเมื่อก่อนเรามีเป็นพันๆ Dealer เลยก็จะพยายามผลักดันในส่วนของ Dealer เนี่ยให้ไปซื้อขายผ่านทาง Main Distributor ของเรานะครับในอนาคต นี้เรามาดูในส่วนของปีที่แล้วปี 2022 นะครับเรื่องของ Business Highlight จากการที่ระดมทุนจากทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ระดมทุนจากนักลงทุนนะครับเราได้นำเงินเม็ดเงินที่ลงทุนเนี่ยไปใช้ในส่วนไหนบ้างนะครับส่วนแรกเลยก็คือในส่วนของโชว์รูมตึกอาคารใหม่ที่เป็นโชว์รูมแล้วก็อาคารฝ่ายผลิตใหม่ อาคารฝ่ายผลิตใหม่เนี่ยตอนแรกจริงๆเราตั้งใจที่จะเปิดในช่วงปลายปีที่แล้วนะครับแต่ด้วยเรื่องของสถานการณ์โควิดเนี่ยตอนนี้ก็ จะส่งมอบแล้วก็เริ่มดำเนินการเรื่องของอาคารเนี่ยได้ประมาณเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับโดยหลักๆเลยคือว่า ตัวโชว์รูมก็คือเป็นส่วนที่โชว์สินค้า แล้วก็โชว์ร้านค้าในส่วนของ Water Store แล้วก็ Aquatech Shop นะครับ ในส่วนของหน้าร้านเนี่ยตอนนี้หน้าร้านเราค่อนข้างคับแคบเพราะธุรกิจเราขยายตัว ค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ตัวสินค้าเนี่ยเรามีสินค้าประมาณ 3,000 ถึง 4,000 SKU ที่ Active อยู่นะครับแล้วก็สามารถที่จะโชว์ตัวสินค้าแล้วก็หน้าร้านค้าเนี่ยเราจะย้ายร้านค้ามาที่ ตึกใหม่ทำให้เรา ผู้ที่มาซื้อสินค้าที่เป็นลูกค้าแล้วเนี่ยสามารถเลือกซื้อสินค้าได้อย่างสะดวกสบายขึ้นนะครับแล้วก็นำสินค้ากลับบ้านได้เลยทันทีนะครับเห็นสินค้าได้มากขึ้นนะครับพื้นที่มากขึ้นพื้นที่จอดรถก็มากขึ้น ส่วนอีกส่วนหนึ่งที่เป็นไฮไลท์สำคัญเลยก็คืออาคาร C ก็คือในส่วนของอาคารผลิต เนี่ยเราจะย้าย อาคารผลิตจากพื้นที่เดิมที่เป็นพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่ของอาคารคลังสินค้าเนี่ย2อาคารคลังสินค้านะครับ มาที่อาคาร C โดยที่ จากการย้าย พื้นที่ของฝ่ายผลิตเนี่ยจะสามารถทำให้เรามีพื้นที่มากขึ้นแล้วก็ขยายกำลังการผลิตมากได้มากขึ้นในการผลิตเครื่องกรองน้ำ แล้วก็ในส่วนของอาคารคลังสินค้าเดิมเองเนี่ยสามารถที่จะขยายพื้นที่ในการจัดเก็บได้มากขึ้นนะครับกว่า 40-50 ล้านนะครับในเพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บสินค้าในคลังสินค้าได้มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนที่2ที่เรานำ เงินลงทุนจากตลาดหลักทรัพย์ไป ดำเนินการก็คือในส่วนของ Solar Roof Solar Roof เนี่ยเรา ติดตั้ง Solar Roof ในพื้นที่หลังอาคารคลังสินค้าเดิมตอนนี้ก็จริงๆแล้วติดตั้งในช่วงธันวาและมกราเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เงินลงทุนก็ราวๆ 5.5 ล้านบาทนะครับโดย ปีหนึ่งเนี่ยเราสามารถที่จะ save ค่าไฟที่เราใช้เนี่ยได้ประมาณปีละ 1.2 ล้านเลยนะครับโดยสามารถผลิตกำลังไฟได้ปีหนึ่งราวๆ 270,000 กิโลวัตต์นะครับตัวนี้ก็คือเป็น มิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับแล้วก็ยังเป็นพลังงานสะอาดแล้วก็ยัง save cost ด้วยในส่วนที่เราดำเนินการไปแล้ว ใน2ส่วนด้านล่างก็คือร้านค้าในส่วนของ Main Distributor เรา Aquatech Shop เนี่ย เราเปิด ในปีที่ผ่านมาเนี่ย4สาขาแล้วก็ช่วงคาบเกี่ยวระหว่างธันวาและมกราเนี่ยเปิดเดือนมกราคมอีก1สาขารวมทั้งหมด5สาขาแล้วส่วนของ Aquatech Shop แล้วก็ส่วนของ Water Store เนี่ยเราเปิด เพิ่มขึ้นอีก2สาขารวมแล้วตอนนี้เราเปิด ทั้งหมดแล้วเนี่ย21สาขาส่วนของ Water Store ก็คือเราเปิดเพิ่มที่กัมพูชา แล้วก็พิษณุโลกอีก2สาขานะครับอันนี้ก็เป็นภาพณวันเปิดที่เปิดร้านของ Aquatech Shop แล้วก็ Water Store Aquatech Shop เรามี5สาขาแล้วทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะครับก็คือที่สวนสยามปทุมธานีเชียงใหม่เวียงจันทร์ที่ลาวเพิ่งเปิดไปเมื่อช่วงปลายปีแล้วก็พัทยาเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาเรา plan เราวางแผนที่จะเปิดให้ครบตาม filing นะครับ20สาขาในปีนี้นะครับ ทีนี้ในส่วนของ 2023 Business Outlook นะครับ ในปีนี้เราวางแผนที่จะ มียอดขายเพิ่มขึ้น ไม่น้อยกว่า 20% นะครับ เรื่องของเปอร์เซ็นต์ของ Gross Profit เนี่ยอยู่ที่ไม่ต่ำกว่า 29% โดยที่เปอร์เซ็นต์ Net Profit เนี่ยจะไม่น้อยกว่าปี 2020 ที่ผ่านมาปี 2020 เนี่ยเป็นปีที่ ช่วงที่ก่อนที่จะเข้าสู่สถานการณ์โควิดที่บริษัทมียอดขาย สูงสุดนะครับก็ ในส่วนสัดส่วนของ สินค้า ก็จะใกล้ๆเคียงกับในปีที่ผ่านมาในปี 2022 ก็คือ ส่วนของ Commercial เนี่ย 30% ส่วนของ Industrial 25% Household 24% ส่วนของสารกรองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 11% Aquatech อยู่ที่ 7% แล้วก็ส่วนของปั๊มและวาล์วเนี่ยอยู่ที่ 3% โดยกลยุทธ์ที่จะสนับสนุนให้เราไปถึงเป้าหมายแล้วก็ยอดขายที่เราต้องการเนี่ยก็คือในส่วนของการเปิด Main Distributor ก็คือในส่วนของ Aquatech Shop อีก 15 สาขานะครับเราจะเปิดให้ได้ 20 สาขาในปี 2023 นี้นะครับในปีนี้แล้วก็ตาม filing เนี่ยเราวางแผนจะเปิดให้ได้ 50 สาขาในปี 2024 ในปีหน้านะครับส่วน Water Store เนี่ยเราก็วางแผนแล้วก็ดูพื้นที่อยู่ทั้งใน AEC ด้วยในพื้นที่ต่างประเทศแล้วก็ที่ในกรุงเทพเองจะเปิดวางแผนที่จะเปิดอีก3สาขาให้ครบ24สาขาในปีนี้นะครับ สินค้าใหม่ปีนี้เราเจาะประเด็นไปที่ตัวสินค้ากลุ่มเครื่องกรองน้ำของ ครัวเรือนนะครับเพราะว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาในช่วงของโควิดเนี่ยในการ ขายสินค้าและการพบปะ ลูกค้าถึงบ้านเนี่ยอาจจะทำได้ยากนะครับส่วนนี้เราต้องการสินค้าในส่วนของ Household กลับมา อยู่ในระดับปกติแล้วก็เรามีการวางแผน launch ตัวดังใหม่อีก 2-3 ตัว ภายใน quarter 2เนี่ยนะครับ นี่ก็จะช่วยในส่วนของ สินค้าแล้วก็ส่วนของรายได้ที่ได้รับในส่วนของ Household ให้มากขึ้นนะ ทีนี้กลยุทธ์ในส่วนของ Marketing Strategy ที่จะทำนะตอนนี้เราทำทั้งออนไลน์และออฟไลน์เลยช่วยทาง Distributor เราที่จะ ทำให้ Distributor เราเนี่ยสามารถขายสินค้าแล้วก็ กระจายสินค้าไปในพื้นที่ ได้ง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวพูดตรงส่วนนี้เพิ่มมากขึ้นอีกนิดนึงในส่วนสไลด์ถัดไปนะครับ ส่วน Production ตอนนี้เรากำลังจะย้าย location หรือว่า พื้นที่ของฝ่ายผลิตเนี่ยมาไว้ที่อาคาร C นะครับทีนี้แต่ปัจจุบันเนี่ยในช่วงแต่ปลายปีแล้วเราสามารถ เพิ่มกำลังการผลิตได้ถึง 30% ในช่วงปลายปีที่แล้วนะครับในช่วงที่ มีเรื่องของต้นทุนของสินค้าแล้วก็เรื่องของช่วงที่ยังขายสินค้าได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในปีที่แล้วแต่ว่าตอนนี้กำลังการผลิตเราอยู่ในระดับ 90-95% แล้วนะครับตั้งแต่ปลายปี ใน quarter 1เนี่ยเราสามารถกลับมาอยู่ในระดับเดิมแล้วการที่ย้ายเข้าไปในพื้นที่ของการผลิตใหม่เนี่ยสามารถที่จะขยายกำลังการผลิตได้ตอนนี้เราพร้อมที่จะขยายกำลังการผลิตแล้วก็เพิ่มสินค้าใหม่ๆที่จะผลิตมากขึ้นนะครับในพื้นที่ใหม่ รวมไปถึงการควบคุม cost ด้วยต้นทุนการผลิตนะตอนนี้เราสามารถอยู่ในระดับที่สามารถแข่งขันได้ เป็นปกติแล้วนะครับส่วน อีกส่วนหนึ่งก็คือปีนี้เรื่องของการ training ปกติเราจะมีการ training ให้กับ distributor เราอยู่แล้วนะครับ main distributor 3-4 ครั้งต่อปีเรื่องของ Product ใหม่แล้วเรื่องของเทคนิคด้วยปีนี้เราโฟกัสลงไปที่ลูกค้าของ distributor เราเลย โฟกัสลงไปยังไงก็คือเราจะไปทำ รถโชว์รถทริป training ใน10 สาขา10 กว่าสาขาของ main distributor โดยที่เราจะ training ไปที่ลูกค้าของ main distributor เลยลูกค้ากลุ่มที่มี potential ในการซื้อนะครับจะได้รับทราบถึงสินค้าของบริษัทสินค้าใหม่ๆแล้วก็เรื่องของเทคนิคนะครับ จะมีเรื่องมีลูกทาง distributor เนี่ยก็จะเลือกลูกค้าที่เป็น potential นะสัก 30-40 รายในการที่จะ เข้ามาร่วม training กับ ทางบริษัท อันนี้ก็จะเป็นการทำ training แล้วก็โฟกัสไปโดยตรงเพื่อที่จะเพิ่มยอดขายให้กับทั้ง distributor แล้วก็ทางบริษัทด้วยครับส่วน internal process เนี่ยการควบคุมการปรับปรุงคุณภาพของสินค้าในแต่ละ ปรับปรุงคุณภาพกระบวนการภายในในแต่ละส่วนเนี่ยก็ในส่วนของการกระบวนการจัดซื้อกระบวนการการ ทำ research and development เรื่องของธุรกิจเรื่องของเครื่องกรองน้ำใหม่ๆนะฮะอันนี้ก็คือและรวมถึงเรื่องของกระบวนการของการสินค้าและการผลิตเนี่ยก็คืออยู่ในแผนกลยุทธ์ของบริษัทในปีนี้ทั้งหมดที่จะปรับปรุงกระบวนการภายในให้กระชับและดียิ่งขึ้นนะครับเพื่อ support การ growth ของธุรกิจนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือเราทำ cost saving ได้ดีเลยตั้งแต่ quarter 4 ปีที่แล้วนะครับณปัจจุบันเนี่ยเราได้ดูเรื่องของจากเรื่องของในส่วนค่าเงินบาทที่สูงขึ้นแล้วก็ค่าขนส่งที่สูงขึ้นเนี่ย ต้นทุนของสินค้าที่นำเข้ามา ขณะนี้เราสามารถลดไปได้ถึง 16.3 ล้านแล้วตั้งแต่ quarter 4นะครับอันนี้ก็เป็นไฮไลท์อีกส่วนหนึ่งที่เราทำได้ดีนะครับในการที่จะลดต้นทุนสินค้าและ ค่าขนส่งด้วยนะครับในส่วนนี้ ส่วนสุดท้ายก็คือสรุปที่พูดไปแล้วก็คือตรงนี้ลดได้ถึง 1.2 ล้านต่อปีเลยนะครับ นี่เราอยากจะเสริมเพิ่มเติมในส่วนของ Aquatech Marketing นะครับที่เป็นไฮไลท์เลยนะฮะ ในส่วนของ Shop Aquatech เนี่ยเรามีพอร์ตที่ร้านค้าที่สนใจเนี่ย ตอนนี้ก็คือในส่วนของอุดรธานีนะโคราชกรุงเทพกัมพูชาเนี่ยกำลังดำเนินการที่จะตกแต่งร้านแล้วก็เปิดให้ทันภายในครึ่งปีแรกเนี่ย7ร้านที่กำลังจะเปิดเพิ่มเติมโดย location เนี่ยเราเลือกยังไง เราดูจากพื้นที่ตามหัวเมืองต่างๆแล้วใกล้แหล่งชุมชนใกล้ร้าน Modern Trade ในการที่จะ ง่ายในการที่ลูกค้าเนี่ยจะสามารถเข้าไปเลือกซื้อสินค้าเลือกเครื่องกรองน้ำที่ใช้ในบ้านนะครับในการที่จะ โฟกัสไปในพื้นที่ของพื้นที่ที่ใกล้ Modern Trade แล้วก็แหล่งชุมชนนะครับ การตกแต่งบ้านเนี่ยร้านพวกนี้ที่เราวางพื้นที่ ในการ เปิดร้านของ Aquatech Shop นะครับโดย support ในส่วนของ online marketing ขณะนี้ที่เราทำไปแล้วก็คือในส่วนของ การทำ Influencer การโปรโมทของเว็บไซต์เพื่อให้ทราบ ให้ลูกค้าของ Distributor เราเนี่ยได้ทราบถึงไปถึง End User เลยก็คือตัวลูกค้าโดยตรงเนี่ย เรื่องของ Brand Awareness เรื่องของการรับรู้แบรนด์เรื่องของการรับรู้ตัวสินค้านะครับในส่วนของโซเชียลมีเดียอย่างเช่นที่ทำไปแล้วก็คือเรื่องของครอบครัวตัว P เรามีผู้ติดตามค่อนข้างเยอะนะครับเกือบ 200,000 แล้วก็มีผู้เข้ามาดูเนี่ย เกือบ5 ล้านคนในส่วนของครอบครัวตัว P นะครับตรงนี้เราก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เพิ่มความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆพร้อมกับในช่วงเวลาที่ Aquatech Shop เพิ่มสาขานะครับเป็นการโปรโมทเพื่อให้ทางร้านค้าเนี่ยสามารถที่จะขายสินค้าแล้วก็เป็นที่รับรู้ของ ลูกค้าแล้วก็ end user ในปัจจุบันเรื่องของเว็บไซต์ของ Aquatech เนี่ยเราก็ได้ดำเนินการแล้วก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับเรื่องของสินค้าเรื่องของการตัวสาขาที่เราเปิดดำเนินการอยู่นะครับตัว Aquatech Shop เว็บไซต์ก็เรียบร้อยแล้วตอนนี้เรากำลังทำเรื่องของ SEM SEO เพื่อ เร่งให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับ ในส่วนถัดไปนะครับผมอยากเรียนเชิญดร.วิกร ภูพัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทฟังก์ชันอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน มากล่าวถึงเรื่องของ Outlook 2023 แล้วก็เรื่องของภาพรวมของธุรกิจในปีนี้ครับขอเรียนเชิญดร.วิกรครับ
ก็ อย่างที่ทางคุณปิยพงศ์ COO ของเราได้ เรียนให้ทุกท่านทราบไปแล้วว่าเราทำอะไรมาบ้างนะครับจริงๆแล้วในก่อนที่เราจะเข้ายื่น filing เนี่ยเรามีโปรเจกต์หนึ่งที่เราคุยกับทางซัพพลายเออร์เรา ต่างๆจากต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศจีนนะครับที่เราจะทำการธุรกิจแบบ joint venture กันหลังจากที่เราจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็ในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ยก็เกิดปัญหาในการติดต่อรวมทั้งมีเรื่องต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นไม่สามารถเดินทางไปหาสู่กันได้ โปรเจกต์นี้ก็เลยถูกชะลอตัวไปนะครับปีนี้เนี่ยเราจะกลับมาพูดคุยกันในเรื่องของการทำ joint venture กันนะครับเพื่อผลิตชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนรวมถึง part บาง part เนี่ยในประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะในภูมิภาคซึ่งเราคิดว่ามีการเติบโตจะกลับมาเติบโตเพิ่มมากขึ้นนะครับในชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยเดี๋ยวตั้งแต่เดือนหน้าไปเนี่ยเราก็จะเริ่มพูดคุยกันมากขึ้นนะครับก็จะมีการเดินทางไปต่างประเทศ แล้วก็เชื่อว่ากลางปีนี้น่าจะมีข่าวดีมาแจ้งให้กับทุกๆท่านทราบชิ้นส่วนหรือ part ต่างๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ย มันจะช่วยลดขั้นตอนในเรื่องความเสี่ยงเรื่อง exchange rate นะครับที่ผ่านมาแล้วก็รวมถึง ค่าขนส่งที่เพิ่มขึ้นมหาศาล ครับเราก็จะตัดทอนในส่วนนี้ไป แล้วก็ในอนาคตเนี่ยก็จะมีการประกอบชิ้นส่วนอะไรต่างๆเพิ่มมากขึ้นในเรื่องของโดยเฉพาะอาคารโรงงานใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาที่เราจะสร้างเสร็จในกลางปีนี้ก็จะทำให้เราเพิ่มกำลังการผลิตนะครับแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ต่างๆเพิ่มมากขึ้น รวมถึงงาน R&D ต่างๆที่เรากำลังจะพัฒนาใน Product ชิ้นใหม่ๆนะครับจากอาคารใหม่ๆเดิมทีเนี่ย อย่างที่คุณปิยพงศ์ได้เรียนไปเราคาดว่าจะเสร็จตั้งแต่ ไปปลายปีที่แล้วนะครับแต่ตอนนี้ก็ถูกชะลอไปเพราะ ในการก่อสร้างเนี่ยมันล่าช้าจากสถานการณ์โควิดในช่วงที่ผ่านมานะครับก็คาดว่าการปีนี้เราอาจจะมาแจ้งรายละเอียดต่างๆความคืบหน้ารวมถึงการเติบโตที่ชัดเจนนะครับ กับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ ก็เดี๋ยวถัดไปก็อาจจะขอ ตอบคำถามที่เข้ามา ในแต่ละท่านเลยนะครับ ก็เรื่องแรกเรื่องของ แผนในการเปิดร้าน Aquatech Shop นะครับซึ่งคุณปิยพงศ์แจ้งให้ทราบไปแล้วว่า ในปีนี้เนี่ยเราตั้งใจจะเปิดให้ครบ 20 สาขานะครับเราเปิดไปแล้ว 5-6 สาขานะครับแล้วก็กำลังจะดำเนินการเปิดเพิ่มมากขึ้น ในปีนี้ก็น่าจะครบทั้งหมด 20 สาขานะครับสำหรับ Aquatech Shop มีคำถามเรื่องของร้าน Water Store กับ Aquatech Shop เนี่ยแตกต่างกันยังไงมีความขัดแย้งกันไหมก็คือเราคิดว่า เรามีความชัดเจนตั้งแต่เริ่มต้นคือเราทำธุรกิจในการขายส่ง นะครับสินค้าทั้งกลุ่มที่เป็นครัวเรือน commercial แล้วก็อุตสาหกรรม ที่ผ่านมาเนี่ยการเติบโตในภาคของ commercial กับอุตสาหกรรมเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าในตามบ้านเนี่ยในกลุ่มตลาดที่เป็นระดับกลางถึงบนเนี่ยเรายังมี Market Share ที่น้อยอยู่นั่นคือเหตุผลที่เราทำร้าน Aquatech ขึ้นมานะครับสำหรับร้าน Aquatech เนี่ยจะจับตลาดในกลุ่มที่เป็น ตามขายปลีกที่เป็นระดับกลางถึงขึ้นบนส่วน Water Store เนี่ยจะเป็นธุรกิจที่เราขายส่ง ให้กับร้านขายส่งรายย่อยอีกทีหนึ่ง ที่คุณปิยพงศ์เคยเล่าให้ฟังว่าเราเคยมีลูกค้าที่เป็นร้านเครื่องกรองน้ำเนี่ย หรือว่าพวกรายทั้งรายเล็กรายใหญ่เนี่ยมากกว่า 2,000 ราย ในรายชื่อนะครับปัจจุบันเนี่ยเราลดเหลือประมาณ600รายที่ Active นะครับในจำนวน1,000 กว่ารายเนี่ยเราก็มายุบลงเพื่อให้ไปซื้อกับร้าน Water Store ที่เรา ดำเนินการไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นธุรกิจที่มันแตกต่างกัน สรุปก็คือ Water Store จะเน้นตลาดที่เป็นขายส่ง ส่วน Aquatech จะเป็นเน้นตลาดที่เป็นขายปลีกในกลุ่มที่เป็นตลาดระดับกลางถึงขึ้นบนนะครับ คำถามถัดมา เรื่องของนักท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามามากขึ้น FTI ได้ประโยชน์ไหมในการขายสินค้าของเราเนี่ยเราจะไม่ขึ้นโดยตรงนะครับกับธุรกิจของนักท่องเที่ยวเพราะว่าธุรกิจเราขายสู่ตามบ้านแล้วก็เพื่อใช้ในการผลิตแต่ถามว่าเกี่ยวข้องไหมโดยตรงก็คงไม่ใช่แต่มีบ้างทางอ้อมก็คือในธุรกิจที่เป็นกลุ่ม โรงแรมเนี่ยก็ได้รับผลกระทบกลุ่มธุรกิจบริการได้รับผลกระทบแน่นอนเขาก็มีกำลังซื้อที่ลดลงนะครับจากการที่ยอดขายของเขาลดลงไปนะครับแต่ตอนนี้ก็ทยอยกลับมาในภาคนี้แต่ในภาคอื่นเนี่ยในภาคอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยก็ดำเนินต่อไปภาคครัวเรือนก็ยังดำเนินต่อไปนะครับ คำถามถัดมา ในการเปิดสาขาต่างๆ จะเริ่ม
เวลานานแค่ไหน
ก็ ในแต่ละที่ในการคัดเลือกเนี่ยเดิมทีเรามีอย่างที่เรียนให้ทุกท่านทราบว่าเรามีลูกค้าอยู่ที่เป็นตัว dealer เนี่ย600ราย ในกลุ่ม600รายเนี่ยเราจะถูกคัดเลือกมาแล้วก็มีการพูดคุยกันเพื่อจะมาเปิดร้าน Aquatech นะครับตอนนี้ใน Water Store เนี่ยเป้าค่อนข้างเกือบครบแล้วซึ่งไม่น่ามีปัญหาที่จะเพิ่มอีก 2-3 รายข้างหน้านะครับแต่ส่วน Aquatech เนี่ยเราก็พูดคุยกันแล้วก็เดินได้ตามแผนตรงนั้นไม่มีปัญหาครับเพราะว่ามันอยู่ที่การเลือก location เป็นหลักมากกว่าครับ
ถ้าสนใจขอเข้ามา visit company สามารถติดต่อได้ช่องทางใดบ้าง
ครับก็เดี๋ยว
ก็ถ้าจะติดต่อ ขอเข้ามา visit เราก็ยินดีนะครับแล้วก็เรามีเข้าไปดูข้อมูลในเว็บไซต์ของบริษัทได้เราจะมีข้อมูลของ IR ของเราอยู่นะครับในช่วงนี้เนี่ย ตัวโชว์รูมเรายังสร้างไม่เสร็จถ้าสร้างเสร็จแล้วก็ยินดีที่จะให้เข้ามาได้ตลอดเวลาครับ
เราคาดว่าช่วงกลางปีนะครับก็จะ หลังจากทุกอย่างเนี่ยมีการพูดคุย มากขึ้นแล้วก็ตัวโรงงานเราเริ่มเสร็จและดำเนินการในการเปิดอย่างเป็นทางการแล้วเราก็แจ้งให้ทุกท่านทราบอีกครั้งหนึ่งอย่างเป็นทางการนะครับผ่านสื่อต่างๆก็คาดว่ารออีกสัก3 เดือนข้างหน้านี้ครับ
ก็คำถามถัดมาก็จะเป็นรายได้จากร้าน Aquatech เฉลี่ยเดือนละกี่บาท
สำหรับตัวร้าน Aquatech เนี่ยคืออย่างที่ผมเรียนทุกท่านว่าเขาจะเป็นเราขายส่งสินค้าไปมากกว่าคือในเป้าที่เราขายให้กับร้าน Aquatech เนี่ยไม่มีปัญหาแต่เขาจะไปขายยอดขายเท่าไหร่เนี่ยเราคงไม่ได้ไปดูใน detail ตรงนั้นนะครับ
แล้วก็ขอรบกวนข้อมูล Cost Saving Product ที่แจ้งว่าประหยัดต้นทุนไปได้ 16.3 ล้านบาทในปีที่ผ่านมา ทำบริษัททำยังไงบ้างครับ
ครับคุณปิยพงศ์
ก็ ในส่วนนี้คือเราดูเรื่องของ ต้นทุน เวลาที่เราซื้อของจากทางต่างประเทศนะครับแล้วก็ ค่าต้นทุนในการส่งสินค้ามาจากต่างประเทศด้วยทีนี้รวม2อย่างเนี่ยก็คือเราได้ติดต่อกับทางซัพพลายเออร์ของเราที่ต่างประเทศเรื่องของต้นทุนเพราะเทียบกับค่าเงินบาทที่นำเข้ามา ตรงนี้เราสามารถ saving ได้เพราะว่าเราปกติเนี่ยเราซื้อสินค้าค่อนข้างเยอะอยู่แล้วในปริมาณที่มากนะฮะอำนาจต่อรองตรงส่วนนี้เรามี เราแค่ต้องการเข้าไปดู ใกล้ชิดมากหน่อยในช่วงที่ค่าเงินบาทสูงขึ้นนะครับเพราะว่ามันทำให้ต้นทุนเราสูงขึ้นและอยู่ในระดับตอนนี้ระดับค่าเงินบาทอยู่ที่ประมาณ 33 34 ตอนนี้โอเคแต่ว่าแล้วก็เราสามารถต่อรองต้นทุนลงไปได้อีกก็เลยสามารถ ลดต้นทุนไปได้ถึง 16.3 ล้านจากการซื้อสินค้าจากต่างประเทศครับ มีคำถาม
ครับมีคำถามเพิ่มไหมครับ ก็ถ้าไม่มีก็วันนี้ขอขอบคุณท่าน นักวิเคราะห์นะครับแล้วก็นักลงทุนทุกท่าน ในโอกาสต่อไปคงได้เปิดตัว อาคารใหม่แล้วก็มีข่าวสารอะไรก็มานำเรียนให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ผมและก็ทีมงานผู้บริหารขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ